ไปเบิ่งวิธีการไล่เพียนะครับ ต้มก็ต้มน้ำร้อนก็ได้พี่น้องเอาคนอีสานเขาห้องหยังห้องมาด พี่น้องเลยผมเอาท่อน เจ้าเห็ดดอกได้ดีครับ นี่คือช่วงที่อ่อนแอที่สุดพี่น้อง นี่คือช่วงที่อ่อนแอที่สุดช่วงหางแย่ใหม่ ใบอ่อนใบยังนิ่ง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งหลายๆบอนพี่น้องญาติพี่น้องบ่เชื่อ ว่าพื้นที่ซ้ำนี่ ปีแล้วได้แสนกว่า ปีนี้มันจังกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ค่าทุเรียนแพงๆนี่บ่ตามหาหกแสนนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย ผมว่าเนี่ย ของแกบ่แม่นมีแปลงเดียวไอ้พี่น้องมีอีกแปลงหนึ่ง อยู่ข้างนอกอีก แปลงนอกปลูกปลูกซ้อกันนี่บ่ไงหอย ปลูกสามเมตรด้วยกันบ่สามสี่เมตรด้วยกัน อืม โอ้บ้านนี้บ้านนี้ก็ เอากาน้ำร้อนออกบ้านนี้ก็เอากำมะถันใส่ นี่เจ้าของสวนพี่น้องบริหารจัดการของแก นี่เป็นกำมะถันนะครับ กำมะถันหรือ บ้านเฮาของห้องมาด โซไลแมลง สูตรใหม่นะครับแบบบ่ใส่ยา <laughs> ไล่ธรรมชาติขาธรรมชาติไล่ธรรมชาติ โอ้คักคัก เอฟ ซี ถามว่า เฮ็ดแบบใดวะ เดี๋ยวมาติดตามให้ มึงควันไปพี่น้อง มันสิอยู่บ่แม่งหยังก็บ่อยู่ได้ผมว่า แต่คนก็ยังโดด ต้มกาน้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำร้อนกินกาแฟพี่น้องมีเบิดเครื่อง ครบเสร็จเบิด <laughs> มาตรฐาน นะครับ พอกันแล้วกับเขยใต้สไตล์บ่าวศักดิ์ เกษตรแนวทางและ วิถีบ้านๆนะครับ ก็มาติดตาม พื้นที่ สามไร่นะครับ ก็มาเบิ่งการ บริหารจัดการนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชม การจุด พาไปชมการจุดเอ่อไล่แมลงแบบธรรมชาติ โดยไม่ใช้ยานะครับ แกจุด ภาพจาก นั่น ย้อนแสงนะเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่าวศักดิ์ถ่าย บ่ค่อยนั่นปานใด ถือแสง ให้น้ำครับ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ให้ชั่วโมงหนึ่งเต็มเต็ม ถังไล่แมลง ของพญหอยพี่น้อง มาฐาน โอ้ปิดฝาตัวนี้ ไล่แมลงเจ้าของไปใช่ล่ะ ถังไล่แมลง ใช้ควันไล่แมลงธรรมชาติ ผมมันซ่อนแต่ดอกพี่น้องเอ้ย ดอกทุเรียนแก บานหมดแล้วครับ เหลือกระปิดกระป้อยนะครับเหลือเล็กๆน้อยๆ ปลูกจักเม็ดนี่ไงหอย ปลูกจักเม็ดนี่ ว่ากี่เม็ดทุเรียน ทุเรียนสามเม็ดนะครับ ปลูกสามเม็ดมั่งสี่เม็ดมั่งนะครับ การบริหารจัดการ ใส่พื้นที่เป็นประโยชน์นะครับ บานหมดแล้วพี่น้อง เป็น เป็นหางขี้เจียมหมดแล้วนะครับ นี่ต้องตีกีบดอกนี่ออกพี่น้องนะ เดี๋ยวเพียวไฟเข้าไปอยู่นะครับ นอนเพียวไฟนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ เลี้ยงผึ้งพร้อมพี่น้อง ครับ ที่ว่าใส่มีพื้นที่หน่อยอยากปลูกก็ทักมาถามได้นะครับเดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิมาถามให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ อยากรู้ก็การบริหารจัดการนะครับ อืมแกเลี้ยงผึ้งน้ำพี่น้อง ผึ้งก็เลี้ยง กระท่อมก็ปลูกนะครับ ตามใจสิปลูกนะครับ สี่เมตรมั่งสามเมตรมั่งนะครับโอ้เลี้ยงผึ้งพร้อมพี่น้อง พวน ผึ้งแกพี่น้อง นั่นโอ้อยู่อยู่ตัวนี้ เลี้ยงผึ้งไว้ผสมเกสร ทุเรียน โอ้ยคักนี่เตาถ่านแกพี่น้องเตาเผาแก เตาเผาควัน แกไปปิด เครื่องพี่น้อง ไผมี ที่ที่ว่าที่จำกัดนะครับพื้นที่จำกัดอยากปลูก นี่ก็สามเมตรพี่น้อง จากนี้มาเนี่ยสามเมตร สองต้นนะครับ สองต้นคู ปลูกให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ปีนี้ก็ใส่ปุ๋ยกาแฟเอากาแฟอีกพี่น้อง ย้อนแสง กล้วยหอมก็มีพี่น้อง กล้วยหอมแก วันเย็นๆนะครับแสงอาจจะบ่พอพี่น้อง เดี๋ยวไปคุยกับแกก่อน บักพริกพี่น้อง พริกก็มี น้ำก็มี สามารถนอนได้เลยนะครับ นอนเฝ้าได้เลยนะครับ หญ้าท่านั่นแก โอ้ นี่ครบเซตนะครับขั้วหนึ่งพอดีนะครับ นี่เบิร์ด สิเป็นหมอเป็นคก ครบเซตเลยพี่น้องเลย มาอยู่นี่ สบายเลย ทั้งอีทั้งอีหยังแล้วนี่ ยาเลี่ยนแล้วบ่
ล้างมือแอลกอฮอล์
อ๋อแอลกอฮอล์ล้างมือโอ้ ที่แกทุกมาพี่น้อง รถทุก เอามาเผาไล่ ม่วงก็มี โอ้บริหารจัดการได้ดีมากพี่น้องเลย ต้นตายเป็นโรคก็มีพี่น้องคือการมดทุกแปลงนะครับ ตายปลูกไม่ ต้องเสียดาย ตายตายไปนี่สมโชคกุลพี่น้อง โชกุนนะครับ สมโชกุลใส่พื้นที่เป็นประโยชน์ ดกทุกต้นพี่น้องเลย นี่เป็นปีสองนะครับ เริ่มเอาลูกปีสอง ปลูกที่ก็สามเมตรพี่น้อง เก็บปลูกสามเมตร สี่เมตรก็มี ดูต้นนี้กับต้นนี้พี่น้อง กับต้นนี้ ต้นต่อไป อืม ทุเรียนปีนี้ทำยากนะครับ ทำยากแห้งพี่น้อง
ไปที่ร้านของเก่าไม่ไหว
พื้นที่สวยนะครับ
แพงกิโลสี่ร้อย
โอ้ของเก่านะ
ขึ้นสนิมหมดแล้ว
เออ
ลูกบางลูกลูกก็ลุไปรูไปรูรูแล้ว ไงเราขอซื้อลูกสองร้อยมันไม่ขายอ่ะ
เผาหยังไอ้ในหัวนี่เผาหอมบ่
น้ำหอมพันเตี้ย
นี่บ่
อ่า
ใหญ่
หอมเผาน้ำหอมนะครับ
ว้าว
มาฐานมาฐานแฮง โอ้ยคักคักคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวคุยกับแกคลิปหน้า สิคุยเรื่องการบริหารจัดการนะครับ ในสวนแก ให้พี่น้องได้เอาไปใส่สอย ไข่พื้นที่จำกัดนะครับพื้นที่อาจจะจำกัด คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
คลิปหน้าก็พี่ชาติก็มาทำนี้